บทบาทของการ์ดและวิธีเล่น ในการเล่นเราจะมีทั้งหมดเจ็ดตา ในแต่ละตาสถานที่และตำแหน่งจะไม่เหมือนกัน ก่อนเริ่มเกมทุกคนจะได้รับการ์ดคนละหนึ่งใบ ด้านในการ์ดจะมีสถานที่และตำแหน่งบอกไว้ แต่ละใบจะเป็นสถานที่เดียวกัน แต่ตำแหน่งจะไม่เหมือนกัน แต่จะมีอยู่หนึ่งใบที่จะไม่มีสถานที่และตำแหน่งบอกไว้ หากคนไหนที่ได้รับการ์ดใบนี้ แปลว่าคุณเป็นสปาย เมื่อทุกคนได้รับการ์ดไปแล้ว แปลว่าเป็นอันเริ่มเกมทันที พร้อมจับเวลาห้านาที ในการเล่นเกม คนที่เริ่มก่อนจะเป็นใครก็ได้ แล้วถามคำถามไปหาคนที่เราอยากรู้ แล้วคนที่โดนถามจะไม่สามารถถามกับคนที่ถามมาได้ ทำแบบนี้วนไปเวียนจนหมดเวลา หรือถ้าเราสงสัยคนอื่น เราสามารถโหวตได้แต่ต้องเป็นเสียงส่วนมาก คนที่ถูกโหวตจะออกไป แต่ถ้าคนที่ถูกโหวตออกไปไม่ใช่สปาย เกมก็ยังดำเนินต่อไปจนหมดเวลา แต่ถ้าสปายสามารถรู้สถานที่ สปายสามารถเปิดเผยแล้วทายสถานที่ได้ ถ้าสปายทายถูก เป็นอันว่าเกมนี้สปายคือผู้ชนะหรือได้รับหนึ่งคะแนน แต่ถ้าสปายทายผิด ก็แปลว่าคนบริสุทธิ์ได้รับไปอีกคนละหนึ่งคะแนน
กติกา หนึ่ง เล่นเกมทั้งหมดห้ารอบ มีผู้เล่นทั้งหมด ห้าถึงเจ็ด คน สอง ผู้เล่นทั่วไปจะได้การ์ดคนละหนึ่งใบ โดยที่กำหนดสถานที่เดียวกันแต่คนละบทบาท สาม ผู้เล่นทั่วไปต้องตามหา spy ให้เจอ และ spy ต้องพยายามอย่าให้โดนจับ สี่ ผู้เล่นทั่วไปรวมถึง spy มีสิทธิ์ถามคนอื่นเกี่ยวกับการ์ดที่ได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ถามกลับคนที่ถามเราก่อนหน้านี้ ห้า ถ้าผู้เล่นทั่วไปรู้แล้วว่า spy คือใครสามารถโหวตได้เลย โดยจะมีเวลาให้โหวตภายในหนึ่งนาที หก ถ้าหาก spy รู้สถานที่แล้วสามารถเปิดการ์ดตนเป็น spy และทายสถานที่ได้เลย เจ็ด ผู้เล่นทั่วไปตามหา spy เจอรับไปเลยหนึ่งคะแนน แปด ถ้าหาก spy หนีรอดไปได้รับไปเลยหนึ่งคะแนน เก้า ถ้า spy ทายสถานที่ถูกก่อนโดนโหวตรับไปเลยหนึ่งคะแนน สิบ spy โดนโหวตแต่ทายสถานที่ถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน